วันนี้ผมจะมาทำในส่วนของลาบไก่เหนียวนะครับ ไก่ที่ผมใช้เนี่ยเป็นไก่เหนียว ใช้ในส่วนของน่องติดสะโพกนะครับ เลาะในส่วนของเนื้อออกกันนะฮะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ผมจะไม่สับนะฮะ ไก่เหนียวจะรสชาติ คล้ายนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เหมือน จะคล้ายๆไก่บ้านนะฮะ มาดูวัตถุดิบกันนะครับ จะมีไก่เหนียวหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของต้นหอมครับ แล้วก็ผักชีไทยฮะ มีใบสะระแหน่ครับ มีหอมแดง แล้วก็มีมะนาวครับ มีผักชีฝรั่งครับ อันนี้ปลูกเองนะฮะ มี พริกขี้หนูสวนครับ ไว้โรยเป็นลูกโดดนะฮะ มีข้าวคั่วครับ แล้วก็มีพริกป่นฮะ แล้วก็มีในส่วนของ น้ำตาลทรายฮะ ผมจะไม่ใช้ในส่วนของผงชูรสนะฮะ มีใครเคยชิมหรือยังฮะว่าผงชูรสก็ออกรสหวานปลาแรมปลาแรมนะฮะ แล้วก็น้ำปลาครับ เรามาเริ่มจากหั่นในส่วนของหอมแดงนะฮะ ซอยหอมแดงบางๆนะฮะ แล้วก็มาหั่นในส่วนของผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของต้นหอมครับ รากผักชีนี่ ผมจะเก็บไว้ในส่วนของรวนในส่วนของไก่นะฮะ อันนี้เป็นผักชีไทยนะฮะ แล้วก็ใบสะระแหน่นี้ผมจะหั่นเลยนะครับ หรือใครจะเด็ดเอาเฉพาะใบก็ได้ฮะ แต่ว่าใบสะระแหน่นี้ผมเอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะครับ แล้วก็เตรียมมะนาวไว้ฮะ คราวนี้เรามารวนไก่นะฮะ ใส่รสดีแล้วก็รากผักชีไปนะฮะ พอน้ำเดือดก็ตามด้วยในส่วนของเนื้อไก่ ลงไปลวกนะครับ ลวกให้พอเนื้อไก่พอสุกนะฮะ แล้วก็ เอาไปเทน้ำทิ้งนะครับ เทน้ำทิ้งสักเล็กน้อยนะฮะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาวครับ ผมใช้น้ำมะนาวอยู่ประมาณสักห้าช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำปลาก็ เท่าๆกันนะฮะ หรือจะน้อยกว่าเล็กน้อยก็ได้ครับ ถ้าต้องการความเปรี้ยวมากๆนะฮะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ อย่างที่ผมบอกผมจะไม่ใส่ในส่วนของ ผงชูรสนะฮะ แล้วผงชูรสก็ถ้ามีใครเคยเคยชิมใช่ไหมครับ มันก็จะออกรสหวานปลาแรมปลาแรมนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาตินะครับที่เราต้องการนะฮะ ได้รสชาติที่ต้องการก็ตามด้วยพริกป่นครับ พริกป่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะฮะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับ แล้วก็ใบในส่วนของใบสะระแหน่นะฮะ คราวนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะฮะ ให้ในส่วนของใบสะระแหน่เนี่ย ส่งกลิ่นหอมในน้ำยำน้ำลาบของเรานะฮะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับ เออผมลืมแจ้งไปอย่างหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะทำการลาบนะครับ ต้องพักให้ในส่วนของเนื้อไก่เนี่ย มันเย็นเย็นตัวลงก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผักเนี่ย มันจะสีสันไม่สวยงามนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ เป็นอันเสร็จนะฮะ ข้าวคั่วนี่ใส่สุดท้ายนะครับ เพราะว่าข้าวคั่วนี่มันจะดูด ซับในส่วนของน้ำยำนะฮะ แล้วก็โรยด้วยลูกโดดนะครับ เป็นอันเสร็จครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ